เหมือนสองเราถูกลิขิตใช้ชะ
ฮัลโหลเมคิน
ร่วมกัน
คุณเมทัศน์ผมให้เวลา5 นาที ทางนี้มี3ทางนู้นล่ะ
ทางนี้แปะ มันจะต้องไปช่วยทางโน้นฮะ งั้นก็รีบๆจบทางนี้ก็แล้วกัน
เมคิน
ถึงกับวิ่งเท้าเปล่ามาเลยเหรอ
ให้เวลาแค่5 นาที ถ้ามีรองเท้าเกะกะเนี่ยฉันมาช่วยนายไม่ทันหรอก
แล้วเฮียเป็นไงบ้าง
ไม่ต้องเป็นห่วง นายท่านอาสาไปช่วยเอง
ฉันรู้ว่านายท่านอยากไปช่วย คงดีใจน่าดู
ไม่รู้สินะ นายท่านพาคุณปันไปด้วย
งั้น ก็จบละ เฮียอยากเป็นอันดับหนึ่งนี่นะ ถึงได้ไม่ชอบหน้าคุณไปขนาดนั้นนะ ที่มาแย่งตำแหน่งคนโปรดจากนายท่านไป
รีบไปกันเถอะเมคิน
เฮ้ย นายท่าน
ไม่เป็นไรใช่ไหมคีอา
ผมไม่เป็นไร ผมซาบซึ้งใจนะที่มันเลือกช่วยผมแต่ช่วยปล่อยกันได้ไหมผมจะจัดการเลยนี่
ได้ ทำแค่กับทางสู้ก็พอ ห้ามฆ่ามนุษย์ตามกฎของฉัน
ผมไม่สนกฎบ้าอะไรทั้งนั้นอะ พวกเราคือแวมไพร์มนุษย์ก็คือเหยื่อพวกเรา แต่ถ้าท่านอยากช่วยมนุษย์ ท่านก็มาแข่งล่าพวกมนุษย์นี่กับผม คนที่ท่านช่วยไว้ผมก็จะยกให้เลยไม่ฆ่าด้วย ตกลงไหม
งั้นถ้าฉันชนะ นายต้องทำตามกฎของฉันอย่างเคร่งครัด
คุณเมคินเป็นไงบ้างครับ
แค่รู้สึกเพลียๆจากการใช้พลังรักษาตัวเองนิดหน่อยครับ
แล้วนายท่านล่ะครับ
คุณรามินเขาใช้ความเร็วล่วงหน้ามาก่อนนะครับ กลัวว่าคีอาจะทำอะไรเกินกว่าเหตุ
เฮ้ย เดี๋ยวครับคุณปัน ข้างในมันอันตรายสำหรับมนุษย์
ให้ผมเข้าไปดูด้วยตาตัวเองได้ไหมครับ ว่าคุณรามินปลอดภัย
อย่างนั้นก็ได้ครับ แต่คุณปันต้องดูแลตัวเองดีๆนะครับ
ครับ
เท่านี้ก็เสมอกันนะนายท่าน ท่านช่วยพวกมันได้สี่ ฉันฆ่าพวกมันได้สี่
ผู้ชายคนนี้เขายังไม่ตายครับ คุณเมคิน คุณช่วยเขาได้ไหมครับ
ในฆ่าไปได้แค่3ในแพ้แล้ว
แต่ถ้าฉันฆ่าอีกคน ฉันก็จะไม่แพ้ท่าน เฮ้ยเฮ้ย ไอ้ เฮ้ย นี่อะ
พอแล้วเคลียร์ หยุดเถอะเคลียร์ ยอมรับสักทีว่าคุณปันเป็นคนที่นายท่านเลือกแล้ว
ไม่เป็นไรนะปัน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ฉันจะปกป้องนายเอง
แม่งเลย
พวกเราเหล่าฮันเตอร์ทุกคนจงฟัง ถึงคืนนี้ภารกิจของพวกเราจะล้มเหลว แต่เราจะดื่ม เพื่อเป็นเกียรติให้กับพี่น้องที่ยอมเสียสละเพื่อความฝันของพวกเรา ชูแก้วในมือขึ้นมา แล้วดื่ม แทนเลือดและวิญญาณของพวกมัน เพราะต่อจากวันนี้ พวกเราเหล่าฮันเตอร์จะไม่ยอมถอย จนกว่าเผ่าพันธุ์แวมไพร์ของพวกมันจะหมดสิ้นไป
ผมฝันว่าอยากมีบ้านเล็กๆที่สงบ ปลูกดอกไม้ แล้วก็อยู่กับคนที่ผมรัก
แล้วที่นี่เป็นเหมือนที่นายฝันไว้ไหมปัน นายชอบที่นี่ไหม
ท่านไว้ใจพวกมนุษย์มากเกินไปแล้ว งั้นเดี๋ยวผมจะหาหลักฐานมาให้ดู
ที่ฉันคือภาพที่วาดไว้ คงมีแค่โครงวาดเอาไว้ แต่เธอเข้ามาเติมสีให้ภาพมีความหมาย และถ้าจะมีใครสักคน ที่ทำให้ใจเต้นอีกคน คนนั้นไม่ใช่ใครแต่ต้องเป็นเธอเท่านั้น ต่อให้นี้ก็ยิ่งจะคิดจะฟื้นยิ่งคิดถึงเธอไม่มีทางจะขาดกันได้เลย เหมือนสองเราถูกลิขิตใช้ชะตาร่วมกันให้เราได้มาเต้นรำใต้เงาของแสงจันทร์เหมือนกับในค่ำคืนนี้เจอใครมากมายแต่ใจ ก็รู้ดี ชะตานั้นจะลิขิตให้เรานั้นได้พบกันอีกใต้แสงของดวงจันทร์ ชะตานั้นจะลิขิตให้ฉันได้บอกรักเธออีกใต้แสงของดวงจันทร์